เห็นจิตในจิต นัยยะสติปัฏฐานสูตร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ จิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ หรือจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตถึงความเป็นจิตใหญ่ก็รู้ชัดว่าจิตถึงความเป็นจิตใหญ่ หรือจิตไม่ถึงความเป็นจิตใหญ่ก็รู้ชัดว่าจิตไม่ถึงความเป็นจิตใหญ่ จิตมีธรรมอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตมีธรรมอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า จิตตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่น หรือจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่น จิตหลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้น หรือจิตยังไม่หลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตยังไม่หลุดพ้น ด้วยอาการอย่างนี้ที่ภิกขุเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตภายในอยู่บ้าง พิจารณาเห็นจิตในจิตภายนอกอยู่บ้าง พิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในและภายนอกอยู่บ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในจิตอยู่บ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมในจิตอยู่บ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมในจิตอยู่บ้าง อันหนึ่งสติว่าจิตมีอยู่ก็เป็นสติที่ดำรงไว้เพียงสักว่าความรู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และเป็นผู้ไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลภิกขุชื่อว่าเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่